หืม
ก่อนที่จะไปชมคลิปเตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe
เบิ่งหมู่เจ้าหมู่เจ้าบาดนี่
ให้นำแหน่เด้อจ้า
มามามากินตำปลาแซลมอนนะคะหมู่เจ้าใส่ขนมจีนเนาะแซ่บๆนะคะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเลยนะคะมาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างช่วงกินอีกแล้วหมู่เจ้าพากินอีกแล้วนะคะมื้อนี้ตำซั่วขนมจีนใส่กับปลาแซลมอนนะคะจังสี่เลยหมู่เจ้า ตอนโมตอนหน่อยเอาตอนใหญ่ๆนะคะสะใจดี ก่อนไปชมคลิปนะคะก็อย่าลืมนะคะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำแน่เด้อจ้า มาบ่บ่หลายใหญ่ห่างนะคะ กินนำกันแซ่บๆถั่วงอกโรยหมู่เจ้า ถั่วงอกออร์แกนิกนะคะ จักออร์แกนิกหรือออร์แกไนล่ะค่ะเนาะบ่รู้ล่ะตอนนี้หิวนะคะสิกินนะคะหมู่เจ้ามา น้ำลายก็แตก นานๆได้กินที หืม มันเจ้มจน <laughs> ฟินหวาน ราดิชนะคะ หมากยาวๆหัวยาวๆเนาะ มันคือบอถิ่มนะคะ มะละกอกรอบมาก แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อจ้ะ จังสีเลยบ่ จักตอนนำกันบ่จ้ามาเด้อ หืม คักขนาด กินยามได้ก็แซ่บเด้อตำบักหุ่ง อื้อหือ เบิ่ง จังสีเลยหมู่เจ้าเดี๋ยวขอยบีบมะนาวก่อน แซ่บๆนำกันนะคะ อื้อหือ พิกัดก็คือน้ำย่อยอย่างเดียวนะคะทุกคน จังสี อื้อหือ แซ่บมาก อย่าว่ากันเด้อกินขนมจีนหรือว่ากินหยังก็ตามนะคะข่อยสิใส่มือเป็นพิเศษเลยเพราะหยังมันกินง่าย แซ่บ เผ็ดกับเผ็ดนะคะแต่ว่าสุดยอด จริงๆ อืม ความหนาความใหญ่ เผ็ดเผ็ดเผ็ด แต่ว่าแซ่บแซ่บ เฮ็ดจังซี่เขาบ่ได้กินผู้เดียวมื้อเจ้า คุณชายอยู่ที่บ้านกินด้วยค่ะ เราก็มักนะคะ แต่ว่าเรากินกับขนมปังนะคะ อื้อหือ แฟนเรา แซ่บ อืม แซ่บ อืม ฟินสุดๆ เอาละหมู่เจ้าบาน อิ่มแล้วก็สิเซาตัวเนาะค่ะ <coughs> ทั้งเผ็ดทั้งเผ็ดทั้ง <coughs> สำลักแล้วนะคะ พริกเผ็ดแห้ง บ่ว่ามันใส่หลายๆนี่หมู่เจ้าใส่บ่หลายใส่สิบหน่วย ค่อยไปบ่รอดมาพริกอันนี้เผ็ดอีหลีพริก อืม เบิ่งจนริมฝีปากข่อยพันแล้วเดี๋ยวนี้นะคะขอบคุณหลายๆนะคะที่มาติดตามรับชมรับฟังกัน จังไดก็ตามเนาะค่ะ ดูแลสุขภาพกันนำแน่เด้อจ้ะนะคะไปไสมาไสก็อย่าลืมพกแมสนะคะแล้วก็อ่าเจลล้างมือเนาะค่ะ เผ็ดมื้อเจ้าเผ็ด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  <coughs> เผ็ดอีหลีบ่มันเผ็ดเล่น เป็นห่วงเป็นใยกันนะคะเว้นระยะห่างกันคือเก่านะคะ อยากคุยกันก็ต้องปิดมาสนะคะบ่แม่นว่าไปสงลงเสียงเลงคุยกันโลดเนาะค่ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าคลิปนี้มุ้ยก็สิขอไว้ซ้ำนี่ล่ะสิไปสู่ บ่แม่นอย่างอื่นดอกหมู่เจ้า เดี๋ยวคลิปมันก็สิยาวเกินไปเนาะอยากจะให้ทุกคนเบิ่งโดยความพอดีเนาะค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะบ่ไหวแล้วกินน้ำซะก่อนขอเบรกแป๊บนึงนะคะบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ ไปแล้ว